อ่านี่ครับ praha ไล่หลับแล้วนะ เห็นปะ <laughs> ศัตรูหลับไปสามตัวนะครับ อ่ะเหลือตัวสุดท้ายเหลือเยติตัวเดียวนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel ส่วนนี้เราก็อยู่เกม Summoners War Chronicles กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งกับคลิปรีวิว monster ตัวที่สองนะครับของ Channel ของผมนะ และ monster ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ยสำหรับตัวผมเองนะ ผมขอยกให้น้องเลยครับ นั่นก็คือน้อง praha นั่นเองครับ หรือว่า oracle ธาตุน้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามช่องของผมอยู่แล้วนะครับ จะได้เห็นคลิปผม เปิด gacha หาน้อง praha ไปแล้วนะ และสำหรับสาเหตุที่ผมเปิด praha นะครับ ผมขอบอกอีกรอบแล้วกัน <laughs> คือผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เล่นแต่ oracle ธาตุไฟกัน ซึ่งตัวผมเองนะครับ ผมก็เปิดแล้วล่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว meta ของจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเราหรือว่าเซิร์ฟนอกนะ แต่ด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบสิ่งที่มันไม่ค่อยใช่เป็น meta เพื่อนๆ เพราะ meta เนี่ยมันโหลครับ ผมก็อยากจะแนวสักหน่อยนะ <laughs> ก็เลยมาเปิด oracle น้ำนะครับ แล้วก็ลองปั้นมาใช้งานดูเพื่อนๆ เพราะผมคิดว่า oracle ธาตุน้ำเนี่ยมันน่าจะป่วนศัตรูได้น่าปวดหัวแน่นอนนะครับ ถ้าศัตรูเขาไม่มีตัวละครที่จะมารับมือกับ oracle ธาตุน้ำนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ความสามารถของน้องเพื่อนๆ เพราะทุกคนเล่นแต่ธาตุไฟนะครับ ส่วนธาตุอื่นเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยศึกษากันนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละผมคิดว่ามันจะเป็นจุดที่เราจะได้เปรียบนะครับ ถ้าเราใช้ตัวละคร <laughs> ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับ และหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานจริงนะ บอกเลยว่าป่วนสมใจมากเพื่อนๆ แน่นอนว่าถ้าพูดลอยๆแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคงไม่เห็นภาพนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอตัดไปที่ อาร์ ที เอ ก่อนละกัน อันนี้เนี่ยจะเป็นแมตช์ที่ผมเอาน้อง praha มาเล่นนะครับ ก็สำหรับตัวของศัตรูนะครับ จากที่ดูเนี่ยคือ praha นะครับ มันแพ้ทางตัวที่สามารถมี buff ปีกเพื่อนๆ เพราะมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ติดหลับนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมเลือกแบนเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นนกแก้วน้ำนะ โอเคเขาแบนโจรสลัดผมนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ลิงก์เอ่อเอาเป็นใครดี แวมฮันน้ำแล้วกัน โอเค ก็มาครับ เดี๋ยวลองดู โอเคศัตรูวิ่งวนนะครับ เราก็รอ ตีต่อรอไปก่อนครับ อันนี้ผมใช้ธาตุไฟนะ สตันได้ด้วย อ่านี่ครับ praha ไล่หลับแล้วนะ เห็นปะ <laughs> ศัตรูหลับไปสามตัวนะครับ อ่ะเหลือตัวสุดท้ายเหลือเยติตัวเดียวนะครับ อ่าเนี่ยผมตีฟรีสองตัวเขาก็ยืนรอไปเรื่อยๆนะ โอเค อันนี้ศัตรูยอมนะครับ ไฟแรก ก็เดี๋ยวเรามาดูไฟที่สองกันต่อเลยครับ ก็สำหรับไฟนี้นะครับ แบนอาวุธแสงทั้งคู่นะครับผมเลือกไฟเขาเลือกลมนะครับ แล้วก็ผมเปิดด้วยสลัดกับแวมฮันเลยนะ ส่วนตัวที่สามที่สี่เนี่ยผมก็ใช้เซตเดิมเลยครับน้องชูชูนะครับแล้วก็ Oracle น้ำ praha ครับส่วนศัตรูเนี่ยโอ้โหมีตัวแทงนะครับถึงสามตัวนะซึ่งผมคิดว่าตัวที่น่าจะเป็นปัญหาที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอาร์คน้ำเพื่อนๆผมก็เลือกแบนอาร์คน้ำไปนะครับ ก็ศัตรูเนี่ยเขา damage น่าจะน้อยนะ โอเคอย่างน้อยทีมผมเนี่ยมี damage แน่นอนนะครับ vampire น้ำ แน่นอนว่าตัวที่เลือกลิงนะครับผมก็เอาโจรสลัดธาตุน้ำนะครับ ก็มาครับ เริ่มต่อสู้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็รอก่อน แล้วก็ไปป่วนตัวหลักเขานะครับ โอเค praha ไล่หลับนะครับ เห็นปะอันนี้มีเอ่อหลับอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เพิ่งหลับตัวแรก อ่าเขาเก็บ แวมฮันผมไปแล้ว ไม่เป็นไรเขาก็จะตายเหมือนกัน โอเคผมเปลี่ยนสวิตช์มาที่ praha ครับแล้วก็ไล่หลับ
距離が足りません。
บึ้ง เห็นปะ <laughs> อันนี้ตัวหลักเขาหลับไปแล้วนะครับแต่น้อง praha ผมก็หลับด้วยนะ ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร เราใจเย็นๆรอครับอ่ะหลับมาอีกแล้ววึง โอเคคราวนี้หลับไปสามตัวแล้วเห็นปะ <laughs> อันนี้คือเราวิ่งเล่นได้เลยครับ เนี่ยเหลือจินน้ำตัวเดียวนะครับที่อยู่นอกวงนะแต่อันนี้เนี่ยจินน้ำเขาอ่ะเริ่มโดดเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมรอ cooldown skill อ่ะมาใหม่แล้วครับไล่หลับต่อเห็นปะ <laughs> คือสามตัวนั้นคือเขาหลับยาวๆนะเนี่ยเหลือแค่จินน้ำตัวเดียวนะครับที่ไม่หลับนะ ก็อันนี้เนี่ยเอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยชินเพื่อนๆอ่ะนี่เกาะหมดแล้วด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนมาเล็งเป็นอ่า ชื่ออะไรการูด้านะครับ อันเนี้ยก็หวดไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวจะตาย อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นธาตุลมแล้วเพราะศัตรูน้ำเยอะนะครับผมต้องเอา damage มาช่วยหน่อยเพราะว่าทีมผมเนี่ยตัว damage ตายไปแล้วนะครับ อ่าเนี่ยผมก็หวดสู้ไปเลยแล้วก็มี praha นะครับยืนหลับอยู่เรื่อยๆเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ คือเขาหลับเรื่อยๆเหมือนเราตีฟรีอ่ะเนี่ยผมก็ไล่เก็บไปเลยนะทีละตัวทีละตัว
使用できません。
ดูดิ <laughs> เอาจริงๆศัตรูนี่หัวร้อนแน่นอนอ่ะคือแบบทำอะไรไม่ได้ครับตื่นมาหลับตื่นมาหลับอย่างเดียว โอ้โหอันนี้อันนี้เขาเรียกอาการว่าอาการหลับจนตายเพื่อนๆนี่ครับเรียบร้อยการูด้านะครับ
召喚師のマナが足りません。
ต่อมาจินจินและเหลือจิน
射程距離が足りません。
จินกับตัวหลักนะครับ โอเคเขาก็น่าจะยอมแพ้ล่ะสู้ไม่ได้หรอกโอ้โหผมหลับรัวๆแบบนี้ แน่นอนว่า praha เนี่ยมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะครับคือถ้าศัตรูเลือกตัวละครที่มีความสามารถ buff ปีกเนี่ย praha เนี่ยแทบจะไม่ต้องเลือกมาเลยนะเพราะมันเหมือนจะปิดผนึกไปเลยนะครับ แบบศัตรูเนี่ยมันกันหลับนะ โอเคเหลือแค่ตัวหลักแล้วครับ เรียบร้อยเนี่ย <laughs> หลับรัวๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย ไล่หลับจนศัตรูตายเองก็ยังได้นะครับตรงนี้นะ โอเคเขายอมนะครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆผมบอกเลยว่าถ้าศัตรูเนี่ยไม่มีตัวแก้นะครับโอ้โหยืนหัวร้อนแน่นอนอ่ะจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปเมื่อสักครู่นะซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็น่าจะอยากรู้แล้วล่ะว่าน้องเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับท่าแรกนะครับอันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆเป็นการโจมตีพื้นฐานนะครับธรรมดาเลยที่เลเวลสุดท้ายนะครับจะสามารถทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีได้นะครับส่วน skill ที่สองนะครับ Passing Time อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ Oracle ธาตุไฟเลยเพื่อนๆ praha จะบิดเบือนเวลาเพื่อทำ damage ตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของตัวเองได้นะครับใส่ศัตรูในขอบเขตสามครั้งและแต่ละครั้งนะครับยังมีโอกาสที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังของศัตรูหนึ่งอันได้ด้วยครับทุกครั้งที่ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังสำเร็จนะครับจะทำให้เป้าหมายเนี่ยถูกน้ำแข็งกัดแบบไม่สามารถต้านทานได้ครับที่เลเวลตันนะครับสามารถทำ damage ได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีบวกกับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับส่วนโอกาสปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆและเมื่อปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังสำเร็จนะครับศัตรูเนี่ยจะโดนน้ำแข็งกัดระดับหนึ่งนานถึง ยี่สิบ วินาทีเลยครับส่วน skill ที่สองของ praha นะครับนั่นก็คือ Daydream ครับสำหรับท่านี้เนี่ยผมถือว่าเป็นไฮไลท์ของน้องเลยเพื่อนๆเพราะท่านี้นะครับนอกเหนือจาก skill ที่สองแล้วเนี่ยท่านี้ก็เปรียบเสมือนท่าไม้ตายของน้องเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่าไม้ตายเนี่ยมันเอาท่านี้ไปอัปเกรดอีกทีนึงครับสำหรับความสามารถของท่านี้นะครับ praha จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับพวกพ้องนะครับเท่ากับ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนได้นะนอกจากนี้ยังสามารถปลดเอฟเฟกต์ลดพลังหนึ่งอันให้กับพวกพ้องฝ่ายเราได้ด้วยนะครับอันนี้ปลดแค่หนึ่งอันนะไม่ได้ปลดทั้งหมดเหมือนธาตุไฟนะครับและยังสามารถทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับติดสถานะหลับนานถึง สิบสี่ วินาทีเลยเพื่อนๆซึ่งสถานะหลับอันนี้นะครับจะสามารถตื่นได้ก็ต่อเมื่อโดนโจมตีครบห้าครั้งหรือว่ารอจนหมดเวลา สิบสี่ วินาทีนะครับและโอกาสติดของมันเนี่ยบอกเลยว่าโคตรสูงครับที่เลเวลตันเลเวลเจ็ดนะครับอัตราติดเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเอาจริงอันนี้ถือว่าเยอะมากนะเพราะท่าหลับเนี่ยผมว่ามันเป็นท่า ซี ซี ที่ Impact ต่อรูปเกมมากนะครับซึ่ง praha เนี่ยสามารถหลับหมู่ได้อีกเพื่อนๆบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโกงนะแน่นอนว่าโกงขนาดนี้นะครับไม่มีข้อเสียก็ไม่ได้ครับเพราะท่านี้นะครับมันจะทำให้ praha เนี่ยติดสถานะหลับด้วยเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราหลับเสร็จปุ๊บแล้วคนอื่นก็เห็นเราเออง่วงเหมือนกันนอนด้วยดีกว่าอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยจะหลับเพียงแค่เจ็ดวินาทีเท่านั้นนะครับที่เลเวลสุดท้ายนะซึ่งท่านี้ผมบอกเลยว่าถ้าอัพไม่ตันนะครับไม่ควรเอาน้องมาใช้เลยเพื่อนๆเพราะท่านี้ที่เลเวลหนึ่งนะครับมันจะสามารถทำให้ศัตรูหลับได้เพียงแค่เจ็ดวิเท่านั้นแต่ว่าตัวเราเนี่ยหลับสิบสี่วิเพื่อนๆแต่ถ้าอัพไปถึงเลเวลสุดท้ายเลเวลเจ็ดนะครับมันจะกลับกันครับ ศัตรูเนี่ยจะหลับเป็น สิบสี่ วิ แล้วเราเนี่ยจะหลับเหลือแค่ เจ็ด วิเท่านั้นนะครับ และแน่นอนว่าเราก็จะถูกตื่นหมดระยะเวลา เจ็ด วิ หรือว่าโดนโจมตีครบ ห้า ฮิตนะครับ และข้อสุดท้ายครับ หากเป้าหมายหลับอยู่จะทำ damage แบบตายตัว ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายได้นะครับ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยคลิปที่ผมเคยทำมาทั้งหมดนะ ผมเข้าใจผิดหมดเลยเพื่อนๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดเหมือนผมนะครับ เพราะความสามารถนี้จริงๆนะครับ มันก็คือถ้าเป้าหมายหลับอยู่แล้วนะครับ แล้วโดนท่าหลับ อันนี้เนี่ยไปอีกหนึ่งรอบ ศัตรูเนี่ยจะโดน damage เพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ว่าเราตีหนึ่งฮิตศัตรูโดนลดเลือดไป ยี่สิบสองจุดสอง นะ เพราะตอนแรกผมเข้าใจแบบนั้นครับ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย อย่างนี้มันโคตรโกงเลยนี่หว่า แค่เสกศัตรูหลับแล้วเราไปเคาะหัวอีกห้าที ศัตรูก็ตายแล้วนะครับ สรุปมันไม่ใช่เพื่อนๆ คือถ้าศัตรูติดสถานะหลับ แล้วโดนท่านี้ไปอีกรอบนึงเนี่ย เขาก็จะโดน damage ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ มันก็คือท่าเมื่อสักครู่เอามาอัปเกรดเพื่อนๆ จะสามารถฟื้นฟู เอช พี นะครับ เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตนได้นะครับ โห อันนี้คือเกือบตันเลยนะ แล้วยังสามารถปลดเอฟเฟกต์ลดพลังจาก หนึ่ง อันกลายเป็น สอง อันนะครับ ส่วนระยะเวลาหลับของศัตรูเนี่ยเท่าเดิมเลย สิบสี่ วินาทีนะครับ แต่สามารถรับการโจมตีได้ถึง สิบ ฮิตครับ อันนี้ก็คือมากกว่าเดิมถึงเท่านึงเลยนะ ส่วนตัวเองเนี่ยก็หลับนานเท่าเดิมนะครับ เจ็ด วินาที แน่นอนว่าเราต้องโดนเงื่อนไขเดียวกับศัตรูนะครับ จะตื่นก็ต่อเมื่อถูกโจมตีครบ สิบ ฮิตครับ และถ้าเป้าหมายหลับอยู่นะครับ จะโดน damage แบบตายตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายได้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรารู้ความสามารถของ praha คร่าวๆกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดสอบสิ่งที่เพื่อนๆควรรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับน้อง praha คนนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าฟื้นฟูพลังชีวิตเพื่อนๆ สำหรับ skill ฟื้นฟูพลังชีวิตของน้องหรือว่าท่า Daydream นะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกอยู่ว่าจะสามารถฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ หกสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนนะครับ ไอ้ของตนตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆ ไม่ใช่ของน้อง praha นะครับ หมายถึงของตัวละครแต่ละตัวละครนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะ ก็เดี๋ยวผมลองฮิวให้ดูนะ เพื่อนๆลองสังเกตด้านขวามือนะครับ โอเค เมื่อกี้มองทันไหม เดี๋ยวผมสโลว์ให้ดูแล้วกัน อ่ะ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันได้รับฮิวไม่เท่ากันนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันคิดจากพลังชีวิตสูงสุดของแต่ละตัวละครนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้น้อง praha ยิ่งมี เอช พี เยอะขนาดไหนเนี่ย มันก็ไม่สามารถฮิวให้เพื่อนได้แรงขึ้นนะครับ เพราะถ้าอยากจะฮิวให้เพื่อนแรง ตัวของเพื่อนเองเนี่ยต้องมี max พลังชีวิตที่สูงนะครับ มันถึงจะฮิวแรงนะ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้นะครับ มันจะไปได้ดีกับพวกตัวละครสายแทงเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ skill หลับกันบ้างเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะครับ นี่ครับ คราวนี้เนี่ยศัตรูจะติดหลับนะครับ น้อง praha เองก็ติดหลับด้วยเหมือนกัน และเดี๋ยวลองดู damage นะ พอผม อ่ะ praha ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหลับอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เห็นปะเนี่ยศัตรูโดน damage ไป เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ เมื่อสักครู่นะ แล้ว praha ก็หลับต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองน้องตื่นนะครับ หลับอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ อันเนี้ยคือ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ Max เอช พี นะ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราสามารถหลับศัตรูได้เรื่อยๆนะครับแบบเนี้ย คือศัตรูก็สามารถโดน damage จนตายได้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะต้องค่อนข้างใช้เวลานะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราห้ามไปโจมตีสกิดเพื่อนๆเพราะถ้าโจมตีสกิดเนี่ยศัตรูมันก็จะตื่นนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามี buff ปีกอยู่น้อง praha เนี่ยจะหลับหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบใช้ให้เพื่อนๆดูนะ นี่เลยนะครับผีน้อยนะ ไปครับ buff ปีกนะครับแล้วก็หลับ นี่ครับ ไม่หลับนะเพื่อนๆในไลฟ์เนี่ยผมได้อธิบายผิดไปนะครับเพราะความสามารถภูมิคุ้มกันนะครับมันไม่ใช่ต้านทานเพื่อนๆมันเหมือนเรากันเลยอ่ะมันก็เลยไม่ติดนะครับดังนั้นถ้าเรามีตัวละครที่มี buff ปีกอยู่ในทีมนะครับ อย่างน้องผีน้อยเนี่ยน้อง praha ของเรานะครับเวลาใช้ skill หลับน้องเขาก็จะไม่ติดหลับแล้วเราเนี่ยก็สามารถกด skill หลับรัวๆได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราดู skill ของ praha แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าน้อง praha เนี่ยสามารถไป combo กับตัวละครที่มีความสามารถหลับได้นะครับพอถ้าเราให้ตัวอื่นใช้ skill หลับแล้ว praha ใช้หลับต่อเนี่ยคือศัตรูเนี่ยก็จะโดนยืดระยะเวลานะครับอีกทั้งยังโดน damage ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุดได้ด้วยนะครับและตัวละครหลับในเกมเนี่ยมันมีไม่เยอะเพื่อนๆณปัจจุบันนะครับมีเพียงห้าตัวละครเท่านั้นก็ถ้าไม่นับ fairy ธาตุน้ำตัวนี้นะครับมันก็จะมีเพียงแค่สี่ตัวเท่านั้นนะสองในสี่เนี่ยมันเป็นตัวละครแสงมืดด้วยครับ โดยตัวแรกนะครับก็จะเป็นพินแสงนะครับส่วนตัวที่สองจะเป็นซิลมืดครับตัวที่สามน้อง praha นะครับแล้วก็ตัวที่สี่นะครับจะเป็นจินลมครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่น praha สายหลับป่วนศัตรูนะครับถ้าเพื่อนๆมีตัวละครเหล่านี้อยู่เนี่ยลองปั้นไปจัด combo ดูกันได้นะซึ่งตัวผมเองเนี่ย เอ่อไม่มีจินลมนะครับแล้วก็ไม่มีซิลมืดด้วยผมเองก็กำลังเล็งๆพินแสงอยู่นะว่าจะลองปั้นแล้วก็เอาไปใช้คู่น้อง praha อยู่นะครับก็ถ้ามัน work ยังไงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้เห็นคลิปภาคต่อของ praha เทพแห่งหลับก็เป็นไปได้นะครับและสุดท้ายเรื่อง rune ครับสำหรับน้อง praha เหมาะกับ rune เซตไหนนะครับเอาจริง praha เนี่ยผมว่าเซตไม่ยากเพื่อนๆตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่เราจะต้องให้น้องตายยากครับเพราะฉะนั้นค่าที่สำคัญเนี่ยก็คือ เอช พี ครับแล้วที่สำคัญรองลงมานะครับก็คือแม่นยำเอฟเฟกต์เพื่อนๆถึงแม้ว่า ตัวน้องเองนะครับโอกาสติด skill เนี่ยมันจะสูงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามนะครับแต่ผมคิดว่าแม่นยำเอฟเฟกต์ยังไงก็สำคัญเพราะถ้าเราใช้ skill ไปแล้วศัตรูไม่ติดหลับนะครับตัว praha เองจะเสียเปรียบมากๆนะถ้าเราไม่มี buff ปีกอยู่นะครับเพราะตัวน้องเองเนี่ยก็จะหลับไปกับเขาด้วยนะพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราเสียตัวละครหนึ่งตัวไปเจ็ดวิฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นไอ้แม่นยำเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งค่าที่สำคัญสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับและนอกเหนือจากสอง stat นี้ stat สายถึกต่างๆนะครับผมก็คิดว่าเหมาะกับน้องทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น defense ต้านทานหรือว่าหลบหลีกนะครับยิ่งมีติดมาด้วยเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสรอดให้กับตัวน้องนะครับถ้าใครที่ไปใช้น้องแล้วรู้สึกว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยโดนตบนะครับโอกาสรอดสูงอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมาลงพลังโจมตีได้นะเพื่อหวัง damage เพิ่มเติมจาก skill ที่หนึ่งนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปรีวิว Oracle น้ำ Praha วันนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ยังไงก็อย่าลืมกด Like Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย เวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。